ปล่อยเท่าไหร่ต้องเลย15 ตัน
ตอนนี้กำลังมาดูอ้อยนะครับ
ต้องเลย15 ตันนี่
มึงอ้อย อ้อยจักเดือนก็5 เดือนเถอะ
ต้องเลย15 ตันนี่
นี่แค่5 เดือนนะครับ
ความมุดตันแปลง
ดูนะครับ
อ้อยระดับนี้เบิดนะ
หัวหน้ากล้องเนี่ยแกสูงประมาณ175นะครับ180 175นะครับ ดูอ้อยนะครับ3 เมตรแล้วนะครับ5 เดือนนะครับ
พันขอนแก่น 3
ขอนแก่น 3นะหัวหน้ากล้องสูงประมาณ175นะครับ ดูครับ
พี่น้องอยากมาเบิ่งระบบน้ำ
ดูนะครับ สูงไม่สูงครับ
เป็นดาว่าให้น้ำเป็น
เยี่ยมครับแปลงนี้
เอายกมือยกมือหน่อย หนึ่งสอง
เยี่ยมแปลงนี้ไร่ละ 16 ตันตอนนี้
เห็นปะ
ไร่ละ18 ตัน
สวัสดีครับพี่ตายครับ
ทายยังหรอวะ
เมื่อก่อนเฮ็ดยังเนี่ย
โอ้ทายตัวเดี๋ยว
โอ้มีตะมูกล้วยที่เจอ
โอ้มียูทูบเบอร์ให้ตัวเดียวมีต่างคนต่างทายกันละบาทเดียว โอ้เดี๋ยวไปสิมาเมืองกันมาเดียว
ยังไม่ได้หันกล้องให้กัน
โอ้มีแต่ยูทูบเบอร์เลยมาเดียวเปิดช่องไปช่องมันไปเดี๋ยวโอ้ตายตายตาย โอ้ทายกันอยู่ดีแหละเดี๋ยวสามสี่คนเนี่ย ทายกูทายมึงอยู่เนี่ย เฮ็ดยังไงเด้อ
อันนี้เป็นที่
เอาไหมเอาไหมไว้ใส่ใช่เหรอเอาไหมเอาไหม
อันนี้เป็นที่ของไอ้ผู้ช่วยไอ้ผู้ใหญ่หรือของพี่หุ่น
นี่ครับบรรยากาศ เมฆกำลังก่อตัวนะครับ คาดว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คาดว่าคืนนี้น่าจะฝนตกแน่นอนครับ เพราะว่าเมฆเริ่มก่อตัวแล้วครับ ลอยเร็วมากเลยครับ ผมดูครับก้อนเมฆ
เหนือกว่าหรือใช่สามคน
เออ ต่างคนต่างทายกันแล้วบาดเดี๋ยว
เฮ็ดยังหัวกล้องหัวก็
เออหัวหน้ากล้องอยู่บน เออหัวหน้ากล้องนี่หัวหน้ากล้องโอ้ ทายกันอยู่นี่ละบาดเดี๋ยว ยูทูบเบอร์ใหญ่ดิโอ้ยนี่ยูทูบเบอร์เลยเหรอเนี่ย
โอ้ยยูทูบเบอร์เลยหันกล้องกันว่าตายตายตาย
ทายกันอยู่เดี๋ยว
มันจะล่มตัวนี้มันล่มเลยเหรอ
นี่นะครับ
อ้อยเริ่มล่ม
อ้อยนะครับ ระบบน้ำแผงโซลาร์เซลล์นะครับเห็นไหมครับ ไปยังงามเลย5 เดือนครับพี่น้อง โอเคครับผม